เปิดภาพงานแรกพิ้งกี้ สาวิกา ขึ้นปกนิตยสารดัง เดือนแห่งความรัก สวัสดีค่ะซิส ล่าสุด พิ้งกี้ สาวิกา ถ่ายแบบปกนิตยสารครั้งแรกของทีวีพูลหลังได้รับอิสรภาพศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำ จากที่ทราบกันว่า พิ้งกี้ สาวิกาไชยเดช ได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำเมื่อปลายปีที่แล้ว และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเธอเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคลิปที่ถ่ายวิวบรรยากาศระหว่างการเดินทาง ซึ่งล่าสุดเธอได้ถ่ายแบบลงนิตยสารทีวีพูลฉบับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่มีเทศกาลแห่งความรัก ทางเพจทีวีพูลได้เผยภาพปกนิตยสารล่าสุดนี้ผ่านเพจเฟซบุ๊กท่ามกลางแฟนคลับต่างแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจสาวพิ้งกี้เป็นจำนวนมาก ยังไงก็คอยเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ